สวัสดีค่ะ
พวกเราเอาไว้เตอ
แม่ฝนและ
น้องปุ๋ยนะ
เฮ้ย เปลี่ยนชื่อแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เตอนะ
น้องเดลวันนี้น้องเดลไปโรงเรียนวันแรกใช่ไหม อ๋อเป็นยังไงบ้างอ่ะ อ๋อไม่บอกยังไม่บอกเหรอ แต่ว่าน้องเดลวันนี้หนูจะมาทำคลิปอะไร เปิดอะไร
ตัวตาเป๋า
เปิดกระเป๋านักเรียนน้องเดลเป็นครั้งแรกเลยไม่เคยเปิดให้ใครดูเลยใช่ไหม อุ้ยมาเปิดกันดีกว่า นี่คือกระเป๋านักเรียนของน้องเดลนะคะ
มาเปิดกระเป๋าหมาต่อ
เปิดกระบอกน้ำก่อน อันนี้กระบอกน้ำเนี่ยมีแฟนคลับให้มาด้วยนะคะ ใช่ไหม
คนไหนคนไหนคอมเมนต์ไปด้วยนะครับ
คนไหนที่เป็นคนให้กระบอกน้ำอันนี้คอมเมนต์ไว้นะคะ น้องเดลเรียนที่ไหนเนี่ยเผื่อพี่ๆบางคนยังไม่รู้
ว่าจิราภา
อนุบาลอะไรนะ
อนุบาลว่าจิราภา
อนุบาลโรจจิลาภานะคะ อ้าวกระเป๋าน้องเดลช่องแรกช่องแรก ไม่มีอะไรเลย ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเช้าๆจะมีนะแม่ฝนจะใส่นมไปให้ นมหนึ่งกล่องน้ำผลไม้หนึ่งกล่อง ส่วนข้างในนี้อ่ะมาดูกันใกล้ๆดีกว่านะคะ
ตอนนี้มีเปเปอร์
มีอะไรไหนหยิบมาทีละชิ้น
เอาออกมาทีละชิ้นดีกว่า อ่า
แพมเพิร์ส
ทำไมต้องใส่แพมเพิร์สน้องเดลเลิกแพมเพิร์สแล้วไม่ใช่หรอ
เลิกแล้วแต่ว่าเขาให้คุณครูให้เผื่อไว้เผื่อไหนที่น้องอาจจะท้องเสียหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีนี่ เป็นสมุดบันทึกประจำวันของน้องเดลนะอันเนี้ยเนี่ย
อันนี้เป็นสมุดที่เหมือนกับว่า
คุณครูจะเขียนคุยกับผู้ปกครอง อ่า มีมีครีมทาผิว ในสมุดเล่มนี้ก็มีปิกาจูติดอยู่ <laughs> สมุดเล่มนี้ของน้องเดลนะคะ ก็ใช้มาตั้งแต่เริ่มเรียนซัมเมอร์นะคะ มาดูดีกว่าว่าวันนี้ โอ้ มีนี่ค่ะ อันนี้คืออะไรครับเดลเดล
การ
อันนี้คืออะไร
ตาป้าตา
การบ้านชอบทำไหม
ตาตา
ทำเองหรือเปล่า
ตาเอตา
เก่งมากๆ น้องเดลเป็นเด็กที่ชอบทำการบ้านมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณครูเขียนมาว่าน้องเดลกินข้าวซุปผักห้าสีค่ะ กินข้าวเยอะมาก กินของว่างพอสมควร
ของว่าวันนี้เป็นแอปเปิล
แต่ว่าไม่หลับเลยค่ะคุณ
<laughs>
ทำไมไม่นอน ทำไมไม่นอนฮะ ดูทำหน้า ไม่ต้องมาทำหน้าร้ายกาจเล่า
วันนี้เดี๋ยวไม่นอนเลยเหรอลูก
เล่ามาเดี๋ยวนี้ทำไมไม่นอน
เรือนอร์เวย์
นอนเลย
นอนเล่น นอนทำอะไร
นอร์เวย์
นอนเล่นอะไร เล่นกับเพื่อนเหรอ
นอร์เป็นนะ
แล้วทำยังไง ไม่นอนเหรอเราเนี่ย กลายเป็นเด็กไม่นอนกลางวันเหรอหืมแสบนักเหรอร้ายกาจจริงๆเลยนะ
อ้าวมีอะไรอีกในกระเป๋าเปิดมาเร็ว
แล้วคุณครูก็เขียนว่า น้อง น้องเดลเริ่มฝึกเขียนตัวเลขหนึ่ง เลขอาราบิกตามรอยปะแล้ว ว้าย ไฟตก ไฟจะแตกอีกดวงแล้วค่ะ โอ้ my god คือก่อนหน้านี้ป้าป๊าไดเพิ่งทำไฟแตกไปนะคะ มีคลิปอยู่ที่ช่องเดลเดลี่ แล้วเมื่อกี้นี้ไฟตกค่ะ โอ้สติไปหมดเลย ก็น้องเดลมีถุงใส่ไว้ใส่ผ้าเปียกนะแม่ฝนเตรียมเอาไว้เผื่อน้องเดลฉี่ราดนะคะ มี ยาแก้แพ้ มีเสื้อสำรอง กางเกงสำรอง หมดกระเป๋าแล้วค่ะ เด็กอนุบาลตัวน้อยๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วของทุกๆคนล่ะ เด็กๆ ไปโรงเรียนในกระเป๋ามีอะไรบ้าง คอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ สมัยแม่ฝนนะ อือหือมี
ไม่มีอะไรเลย มีแต่เครื่องสำอาง
ไม่ใช่นะ ตอนที่เรียนประถมนะ โอ้โห มีหนังสือประมาณ เจ็ดเล่มนะคะ เพราะว่าเรียนวันหนึ่งก็หกถึงเจ็ดวิชา
ไม่ใช่เหรอไม่ต้องจ๋า
มีทั้งหนังสือแล้วก็มีทั้งสมุด แล้วก็มีกล่องดินสอ ของแม่ฝนตอนไปเรียนนี่ก็มีกล่องดินสอนะ แล้วก็มีกล่องสี มีพวกผ้าเช็ดหน้า โอ้ย มี อะไรอีกนะ มีช้อน อ่า แล้วก็
จะมีตัวจี
มีกระติกน้ำอืม แล้วก็จำไม่ได้แล้วนานมากแล้วนะคะ แต่ที่รู้เนี่ยจำได้เลยว่าเรียนวันละหกถึงเจ็ดวิชา แล้วมีทั้งหนังสือทั้งสมุด แบกจนแบบเหมือนแบกตู้เย็นไปโรงเรียน ใครมีอะไรบ้างนะในกระเป๋าของใครมีอะไรคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันเลยเนาะสำหรับ
แม่ดู
คลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องขอตัวพาน้องเดลทำการบ้านก่อนนะคะ ใครเปิดเทอมแล้วการบ้านเยอะก็เล่าให้ฟังด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้กับพวกเรา
อะไรด้วย
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
ฮะ
บ๊ายบาย
<laughs> การบ้าน การบ้าน